มีคนถามถึงที่พักเยอะมากเลยค่ะ ที่เนยไปพักที่กาญจนบุรี วันนี้เนยจะมารีวิวที่พักกาญจนบุรีนะคะ
วันนี้
ก็คือฟรีล่องแพแล้วก็ฟรีหมูกระทะด้วยที่พักที่เนยพักนะคะ
ที่
ชื่อว่า ริเวอร์แจ่มจันทร์ by ป้าพวงค่ะเนยจะพักเป็นบ้านแบบ
ค่ะ
Family นะคะ ก็คือสามารถนอนได้ทั้งหมด 4 คนราคา
ค่ะ
1,888 บาทราคานี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือฟรีหมูกระทะ 1 มื้อค่ะ ล่องแพฟรีแล้วมีอาหารเช้าให้ฟรีอีก
ก็
1 มื้อว่าใครจะล่องแพฟรีนะคะ
ค่ะ
ก็คือทางที่พักเนี่ยเขาให้ไปก่อนบ่ายสามแต่คือเนยไปไม่ทันค่ะทุกคนเนยเข้าที่พักตั้ง4
ค่ะ
โมงครึ่ง
ผมจะบอกไม่ทัน
ไม่ขึ้นเรือดีกว่า
เออขึ้นขึ้น
เนื่องจากว่าเรามาล่องแพไม่ทันนะคะ ก็คือลงไปเล่นน้ำเลยค่ะ แต่ว่าประเด็นคือมันขึ้นไม่ได้ทุกคนมันยากมากเลยจะขึ้นได้ก็คือต้องใช้เวลามากนะคะ
กว่า ทางที่
ก็จะมีแบบนอกจากหมูกระทะเนี่ยเขาก็จะมีอาหารอื่นๆอีกนะให้เราสั่งเพิ่ม อันนี้คือเนยก็สั่งข้าวผัดเพิ่มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยำเพิ่มแล้วก็ส้มตำเพิ่มค่ะจะบอกว่าบรรยากาศตอนเย็นคือวิวดีมาก
ค่ะ
แล้วก็ลมพัดเย็นมาก ตื่นเช้ามาตอนนี้เป็นเวลา 6:40 ค่ะทุกคนพนักงานเขาบอกว่าหมอกวันนี้ก็คือลงไม่จัดมากนะ
ที่
เพราะว่าก่อนเนยมา 2 วันเนี่ยก็คือหมอกลงจัดมากที่พักเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบสบู่ให้ตีฟองเล่นด้วยพาไปดูบรรยากาศตอนเช้าของที่พักค่ะ
ทาง ด้วยนะ
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยคนเนี่ยก็คือแอบกลัวนะคะ
เลย
ว่าแบบเฮ้ยที่พักเนี่ยมันจะมืดเกินไปหรือเปล่าแบบถนนดีจะบอกว่าถนนเนี่ยดีค่ะ
ไหม
ทุกคนดีมากด้วย เพราะว่ามันไม่แบบขรุขระตอนกลางคืนนะคะ
เลยนะ
จะไม่ค่อยมีไฟค่ะ ทุกคนก็คือถ้าใครจะขับรถตอนกลางคืนต้องระวังนะความที่เมื่อวานนะคะเนยไม่ได้ล่องแพค่ะทุกคนวันนี้เนยก็คือแบบจองแพเขาไปเลยเดี๋ยวเนยมาทำคลิปแยกให้นะคะ
นะ ค่ะ
กด follow เนยไว้เลยค่ะ